สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้พา มาเบิ่งมาชมรถไถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ เพิ่นลงหางสามอยู่พี่น้องเดี๋ยวนี้ ผมสิมายกล่องนะครับ อ่ายันมาห้าสิบเอ็ดผมนี่ละ ผมว่าเพิ่นเพิ่นโทรไปหาเพิ่นว่าเพิ่นไถแล้วเนาะครับผมก็ได้มา มาหอดหยังพี่น้องเบิ่งเอารถนี่ยังพันไถแล้วอยู่พี่น้อง ลงหางสามแล้วสิให้ผมยกเลยว่าซั่นบ่บ่พ่วนว่าซั่นโอ้ยใจแม่นคักพี่น้องเอ้ย หัวปักหัวขวมอีกแล้วผมมื้อนี้บืนขี้แตกขี้แตนรถผม นี่ มัน รถหน่อยเนาะครับบืน อ่าขี่ไถหางสามนี่โอ้พี่น้อง เกียร์หนึ่งไถบ่ได้เด้พี่น้องนี่ต้องใส่เกียร์โลไถครับ ยามยกล่อง กินน้ำมันซ่าพร้อมพี่น้อง เอา ทำได้ก็สู้ไปเนาะครับ ได้เงินคือเก่าละ เอ็ม หกศูนย์ พี่น้องคูโบต้านะครับ เดี๋ยวจัดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันสำหรับ ไถหางบุกเบิกนะครับ รถไถเสียบาทพี่น้องเฒ่าแก่ป่าอ้อยทางบ้านบะโคนะครับแต่ว่าเนื้อที่มื้อนี้ ประมาณสี่ไร่นะครับที่เพิ่นไถอยู่เดี๋ยวนี้ ต้นไม้ก็อยากหลายอยู่พี่น้อง อยู่ทาง บ้านหนองจอกนะครับบ้านหนองจอก จักขึ้นตำบลไหนบ่พี่น้องตำบลเล่าน้อยบ่ อำเภอเสรภูมิเฮาพี่ละพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พูดเพิ่นกำลัง เฝ้าไถอยู่ครับ ผมมาฮอดผมว่า ปานนั้นว่า ไถแล้วแล้วว่าซั่นดอกผมว่า <laughs> เพิ่นอยากให้ผมมาถ่ายคลิปนำล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นเลยตัวผมว่าเพิ่นไถแล้ว <laughs> เอา จัดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือกันละพี่น้องผมก็อยากถ่ายอยู่ ผ่านเบอร์ เบอร์ยี่สิบหกนะครับสำหรับผานบุกเบิก เป็นผานของไทยเฮงหลีนะครับ เบอร์บักใหญ่พี่น้อง ดีคักนะครับ ไถจำบักจำเกียนอยู่ โอ้ อ่าฝนก็ตก วางอาทิตย์ก้อนๆพุ่นละพี่น้องฝนตก ตกแห้งเติบอยู่ก็เลยไถได้นะครับสำหรับ อ่าโน่นๆแถวนี้ ขันฝนบ่ตกนี่ไถบ่เข้าดอกพี่น้อง สี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ ต้นไม้ก็หลายอยู่พี่น้องตอก็หลายนะครับเพราะว่ามันเป็น อ่า เป็นป่าเก่านะครับดงเก่า เพิ่นก็ปล่อยโลกล่างมา สามปีสี่ปีแล้วว่าสั่นเพิ่นบ่ได้ปลูกหยังครับ ผู้เพิ่นปลูกมันเพิ่นมาเซานะครับนี่เซาทีเซาปลูกนะครับเซาปลูกมัน อ่ะบางเทื่อก็อาจจะเต้นอาจจะย้อนอยู่เด้อครับพี่น้องภาพนี่ ยามผมย่างมันเต้นอยู่นะครับ บ่ว่ากันเนาะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ Direct Injection รุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีนะครับพี่น้องครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยจุดหก นิวตันนะครับ จุดห้าหรือจุดหกนี่แหละพี่น้อง แรงบิดเพิ่นนะครับ เออ อ่าไถได้ดีอยู่พี่น้องอ่าขี่ไถก็เสมอกันดีอยู่ เป็นบางหม่องที่ บ่ใครเข่านะครับโอ้เจอต่อนะครับ เดี๋ยวเพิ่นไถได้อีกจักพักผมก็เดี๋ยวสิถ่ายจักคลิปหนึ่งซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมจังสิลง อ่ายกล่องนะครับยง ไล่ดากเพิ่นรถละพี่น้อง เพราะว่าผมก็สิได้ไปต่ออีก ฟังทางยโสนะครับอ่ายกล่องมันคือกัน อยู่ไกลกันคนละที่พี่น้องห่างกันเป็น โอ้เกือบสิบลูกสิบกิโลอยู่มั้งพี่น้องคันผมสิแล่นไปทางบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลนาเวียงอำเภอ อ่าทรายมูลนะครับยโสธรพุ่น อีก งานหนึ่งของผมนะครับ อยู่พุ่นก็ประมาณห้าไร่ครับมื้อนี้ก็น่าจะ รวมแล้วก็สิเก้าไร่ พอได้ใส่นะครับพี่น้องครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันเฮา ไก่แน่ก็ตามธรรมดาละครับพี่น้องสำใดก็เอาไปก่อนเฮา ได้หน่อยได้หลายก็ ค่อยเก็บค่อยเลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ พอให้ลูกให้หลานเฮาได้ใช้ ค่าขนมขนม เพิ่นไถสี่ร้อยห้าสิบนะครับ นี่ เอ็ม หกสิบ เพิ่นไถต่อไร่นะครับสี่ร้อยห้าสิบต่อหนึ่งไร่ แต่ว่าผมยกล่อง ไร่ละสองร้อยห้าสิบพี่น้อง ต่อหลายนะครับ อือ โอ้ โอ้แม่นถมไว้แล้วบ่ต่อ <laughs> ไถน้ำกรดรถใหญ่จังซี่แหละพี่น้องบางเทื่อเฮาบ่เห็นไปก็ตำรถแล้วครับรถน้อยเฮา บางเทื่อก็ส้นขั้นข้างล่างเนาะครับ อยู่คิงนิ่ง อันตรายครับต่อหลายๆนี่บางเทื่อเพิ่นไถหางบุกเบิกนี่มันสิถมต่อไว้นะครับ เฮาไปบางเทื่อเฮาบ่บ่เห็นนะครับ เลี้ยวๆๆไปนี่บางเทื่อนี่ใส่ทั้งหน้าตำ หัวปักกิเทียมพุ่นนี่พี่น้องผู้ขับบางเทื่อก็ได้คันไปแห้ง เออ อึบโอ้ต่อได้ครับนี่ เพิ่นเพิ่นสุมไว้จูดไว้เนาะครับ อ๋อ เออ ต่อเยอะต่อเยอะ อืม ต่อพี่น้องต่อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดละพี่น้องนะครับพอได้เบิ่งได้ชมกัน อ่ะ รถไถคูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องอ่าสุขสุขมันมัน อ่าสิ้นเดือนนี้ก็ให้มันสุขหูสุขคนละพี่น้องเอา คลิปหน้าพอกันไหมนะครับกับสมบัติ ดั้มซิ่งสำหรับมื้อนี้ ลากันสำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ